สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับเอาคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวเลข อาจารย์สายบุญวัดป่าเด้อครับผมครับก็จะมีเรื่องมาแจ้งก็คือว่า เลขมีที่มาครับผมของอาจารย์ครับ ประมาณอีกมือสองมือเด้อครับพี่น้องครับผมเลขมีที่มาครับวิ่งบนเก้าตัวเดียวครับผมว่างั้น ครับ แต่ว่าเลขล่างผลหลุดครับผมแต่ว่าเลขบนนี่ เข่าครับผม อาจารย์แจ้งมาว่าอีกประมาณจักสองสามมือครับผมครับ เลขมีที่มาเด้อครับพี่น้องครับ ในคลิปนี้จะเป็นแนวทางตัวเลข ปูคูบาครับผมอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมจังใดก็ ลอง อาพิจารณาไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงน้ำกันครับพี่น้องเนาะเลขปูคูบาครับผมเพิ่นอัตตะกี้เพิ่นก็ไปธุดงค์อยู่ลาวครับผมแล้วก็เพิ่นก็กลับมาแล้ว ตอนนี้อยู่ทางเหนือครับผมหรือว่าเพิ่นกลับมาวัดไปครับผมเดี๋ยวน้ำเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้องซี่ไปสอบถามอาจารย์เบิ่งเด้อครับผมครับ เลขปู่ครูบาครับพี่น้องเนาะครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์ สายบุญวัดป่าครับเก่ามาเชียร์กับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมแล้วก็ไปสอบถามเกี่ยวกับ การดำเนินงานครับพี่น้องเนาะก็ ฐาน พระศิวลีครับผมครับที่วัด ป่าที่ว่าอาจารย์เพิ่นไป รวมทำบุญนำกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมทั้งเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผมครับ เอาไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับผม ครับ มื้อนี้ก็จะมี แนวทางตัวเลขของปู่ครูบาเนาะครับผม ครับ
ครับผมได้ปูคู่บาแล้วครับเพิ่นก็ ให้มา <coughs> สองสามหมื่นแล้วครับ
ครับ อาจารย์เดี๋ยวเอาไปเสี่ยงยืนมาครับผม
ครับก็เขียนไว้เสียงอยู่แต่เมื่อก่อนพุ่นล่ะครับนี่
อืมครับผม
ได้มา
ครับ
ถ้าเมื่อวานนี่ก็ ไปวัดน้ำบุญมาครับ
อืมครับผมเป็นยังไงบ้างอาจารย์ครับผม
ผ้ารถดินเพิ่นเอาดินไปลงนะครับเมื่อวานนี่ครับ
ครับ
ครับเอาดินลูกล่างเอาไปลงใส่ฐานแล้วครับแล้วก็เพิ่นสร้างเพิ่นก็ เอาดินลงใส่ฐานประมาณจะมือสองมือก็จะได้เทเทพื้นครับผมเททับ
อืมครับผม
ครับ รูปภาพผมก็ ลงในไลน์ด้วยครับอาจารย์เพื่ออยากให้ เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นเห็นนำนะครับว่าเขาเห็นหอดใสแล้ว
ครับผม ครับ
ครับผม แล้ววันนี้ก็เลข
ตอนนี้ ตอนนี้ก็
ครับ
ล่อล่อให้อัดให้จักหน่อยบ่ครับผมจังค่อยมาเท
ครับ
ครับ
แม่นแม่นครับอัดอัดดินแล้วก็สิเอาน้ำใส่ครับก็สิขังน้ำแล้วก็เพิ่นก็ว่าจักมื้อสองมื้อเพิ่นก็สิเทเทพื้น
ครับผม
เทพื้นแล้วเพิ่นก็สิก่อก่อพอดีก็ชั้นที่สองแล้วก็สิเทพื้นไปเรื่อยๆครับผม
ครับ เดี๋ยวจะเอารูปให้พี่น้องเบิ่งนำเด้อครับผม ครับ
ครับอันนี้ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งไปเมื่อวานแหละครับรถเพิ่นก็ได้เพิ่นมันไกลพ่อกระเตื้อนเพิ่นไปเพิ่นว่าเพิ่นก็ก็ได้ขอร้องเพิ่นเอา
โอ้ครับผม
ครับเอาตอนนี้ก็นี่ครูบานะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับก็เที่ยวว่าหันกับเพิ่นให้มากับหาเก้าหนึ่งเนาะกับ
เสียดายครับผม <laughs> เลขออกห้าเก้าแปดครับ
เก้าแปดครับเอาสู่ต่อเอาไหมครับผม
ครับผม
อ่าตัวแรกที่เพิ่นให้มาคือเก่าล่ะครับเพิ่นให้สามนะครับ
สามครับผม
สามแปดเจ็ดครับ
สามแปดเจ็ด
ครับผม
ครับ
เขาก็มาตัดเอาครับเป็นอ่าสามแปด
สามแปดครับผม
สามเจ็ด
สามเจ็ด
แล้วก็แปดเจ็ดแหละครับ
แปดเจ็ดครับผม
ครับวันนี้เพิ่งจะอ่ามีพิเศษมานำครับสองตัวนะครับวันนี้
พิเศษครับผม
ครับพิเศษก็สองศูนย์
สองศูนย์
กับสองแปดครับ
กับสองแปดครับ
ครับครับ
ตอนนี้ปู่เพิ่นอยู่ทางเหนืออยู่บ่ครับผม
ครับเพิ่นก็อยู่เหนือพุ่นละครับก็คุยกับเพิ่นอยู่วังสองสามมื้อเพิ่นว่าเพิ่นละไอ้ฝนตกฝนหยังลงมาก่อนเพิ่นก็สิลงมานะครับ
ครับ
เออนี่ก็เพิ่นก็อยู่พุ่นละเพิ่นก็สิมาจำพรรษาหม้องเก่าล่ะครับเพิ่นก็ว่าอยู่
อ๋อครับผมบ่ได้มาวัดน้ำบุญบ่ครับผม
ครับเพิ่นเบิ่งก่อนว่าใกล้ๆกันล่ะครับอาจสิอาจสิมาวัดนี่ก็ละอาจสิอาจสิเฮ็ดอาจสิขึ้นไปอยู่ลำบุญก็ได้ครับถ้าเฮ็ดถ้าเฮ็ดภาษีบลีแล้วแล้วเพิ่นอาจสิไปพุ่นก็ได้ครับผม
ครับผม
ครับวันนี้ก็บอกความฝันสู่ฟังเด้อบัด
อืม เอาเลขนี้ไป เอาเลขปู่ไปเสี่ยงเนาะครับผม
ครับ ครับครับผมก็เขียนไว้อยู่ดอก เขียนไว้ลงไว้ผมบอกเอ่อเสียงเลขเด้อผมก็
ครับ
อ่าเอ่อใส่กระดาษแหละครับเขียนไว้คือเก่านั่นล่ะแต่ว่ามาฝันว่ามีคนห้องมาบอกว่าถือเลขบ่ว่าซั่น
ครับ
ออกตัวใดล่ะครับเลขสนอกเลยว่าเลขล่างออกสองศูนย์ว่าซั่น
อืม
เอ้าเลยว่าสองศูนย์บ่แม่นซื้อไว้อยู่บ่เนาะเลขครูบาเมื่อคืนนี่ก็เลยว่าจังซั่นก็เลยมาเบิ่งในอันสมุดที่เขียนไว้เอ้า มีสองศูนย์ศูนย์สองอยู่ตัวนี่ก็เลยโอ้ถึงเลขแล้วสั่นก็เลย <laughs> เลยว่าโอ้ดีใจได้ดอกเลขออกสองศูนย์มันออกอีหลีว่าสะดอกก็เลยบอกออกตัวนี้แล้วว่าสั่นแล้วเลขล่างออกสองศูนย์ครับเขาเจ้าว่างกันเนาะ
ครับ ครับ
ดีใจเอออะไรครับฟันกับฟันนี่แหละ
อืม
ว่ามันสิ สีมาอีหลีบ่
สองศูนย์
ครับ
ไม่ดีป่ะครับผม
แล้วในในฝันนั้นดีใจว่าเลขเจ้าของถือเลขสองศูนย์ไปไปในในสมุดน่ะเขียนไว้นะสองศูนย์ศูนย์สอง
ครับ
ครับล่างเออโอ้แสดงว่าถือเลขอยู่ก็เลยวางแต่นอนในความฝัน
สองศูนย์ครับผม
เอาเลขฝันกับสองศูนย์แหละครับมาเชียร์มาอีหลี
ครับ ชนกับเหล็กปูพอดีครับ
ครับครับเพราะว่าเชียงเลขตัวนี้ไว้นำนะ
โอ้นี่ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่ก็ มาตัวเก่าซะนี่เนี่ยอาจารย์ <laughs> เลขปูน
เรื่องว่าเลขเพิ่นบอกไปไกลเด้ครับเพิ่นก็ว่า
ครับ
นั่งเบิ่งน่ะคือเก่านั่นแหละครับเลขเพิ่นนั่งเบิ่งนั่นล่ะ
ครับผม
ขอให้ มาจากงวดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ แม่นอยู่ครับผม ขอให้มาตรงๆจากงวด ครับ
เอฟ ซีเพิ่นผู้เพิ่นติดตามให้เพิ่นได้
ผม
นำแน่
ครับ
ได้เฮ็ดศาลพระศิวลีให้มันแล้วให้มันได้เอาเพิ่นมาตั้งเอานะ นะครับให้มันแล้วเฮ็ดปูกระเบื้อง
แม่นอยู่ครับผม ครับ
ครับ
สำหรับเลข ที่ว่ามีที่มาเนี่ยอาจารย์ครับผม
ครับก็พอดีอีกจักสองสามมื้อแล้วสิปล่อยพร้อมกันครับอ่า เสียนอนกินก็ได้ครับ
อืม ครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็บอกมาอยู่ดอกเพิ่นก็ให้มาอยู่มีแต่มาอีกจัก
ครับ
สองสามมื้อครับ
ว่าหันวิ่งบนเก้าเลยครับผม
ครับวิ่งวิ่งล่างกันเขาสามงวดมันหลุดเนาะว่าหันกันวิ่งสี่จะหลุดครับ
ครับผม
ครับเขามาเขาเขามาเขาเก้าบนครับเอาไม้งวดนี้เอาไม้ล่องบึงนะครับเนาะ
ครับลองเบิ่งครับพี่น้อง เอาไหมครับผม
ครับ ครับเลขเพิ่นก็เป็นเลขตัวเดียวแล้วครับวิ่งตัวเดียวไปเลย
ครับ
ครับ
เอาเก่ามาเชียร์กับศิลปกวนอาจารย์ซ้ำนีเด้อครับผม
ครับ
ครับ ขอบพระคุณอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเลข ปูคู่บาได้อครับผมครับ นี่ ช่วงที่ว่า เข่าเต็มๆครับพี่น้องเนาะก็คือตอนที่ อาจารย์เอาเหล็กมาเสี่ยงครับผมฝันว่า เพิ่นได้เนื้อแล้วก็ได้ปลาพร้อมครับพี่น้องแต่พี่น้องที่จำได้ครับ งวดนั้นน่าสิออก เจ็ดแปดครับพี่น้องเนาะเจ็ดแปดครับ งวดนี้เพิ่นกับได้มาแล้วเด้อครับผมสามแปดเจ็ดครับพี่น้อง ตัดเลนก็จะมีสามแปด สามเจ็ด แปดเจ็ดครับผมครับ สามแปด สามเจ็ด แปดเจ็ดครับ เป็นเลขบนล่างเด้อครับพี่น้องเป็นเลขนิมิตครับพี่น้องเนาะบ่แม่นเลขคำนวณครับ ส่วนเลขพิเศษปูไหมาเพิ่มก็คือสองศูนย์กับสองแปดครับผม อาจารย์เพิ่นเอาเลขชุดนี้แหละครับผมไปเสี่ยงครับ เพิ่นก็ฝันดีฝันว่ามีคนมาบอกว่าเลขออก เลขล่างออกสองศูนย์ครับพี่น้องเนาะครับเอานี่ก็เป็นแนวทางเด้อครับผมลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้อง ครับเพราะว่าจะเป็นสามแปด สามเจ็ด แปดเจ็ด สองศูนย์หรือสองแปดพี่น้อง เอฟ ซี ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งกันได้เด้อครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยและเงินไปนำกันครับในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกสิบเจ็ดครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ